สวัสดีครับ ผมนายพาฑิศ ทีบ้านธาตุ ชฟ.3/2เลขที่ 9รหัสนักศึกษา 036 วันนี้จะมาสอบวงจรลม2ครับ
มีบวก มีบวกเข้าฝั่งซ้าย การใส่เวลาเร็ว ตามบทเตะใส่ลงเตะแล้ว เตะเตะต้องเตะแค่เดียว ไปเนี่ย ไปแล้ว มีบวก มีบวก มีลบ มีบวก มีบวก มีลบ
ผมว่าใช่
กูอยากจะไปโต้อะ แล้วก็เรื่อง กูกับ
กูเชียร์อะไร
มันเป็นคนตัวกู เขาบ่ทันได้รู้ความว่าเรื่องนี้นะ เรื่องนั้น มันไปบอกเราว่าสิว่า
เอา
เรา
ไป
เราน้ำแบบ
เอ้ยเอาอย่างเงี้ย มัน